สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิดคลิปมาก็ ต้อนรับด้วยดอกไม้สวยๆที่มีอยู่นิดนึงอยู่มุมหน้าบ้าน วันนี้นะคะหลังจากดากับแฟนเราออกไปทานข้าวแล้วก็ออกไปซื้อของ ซื้อกับข้าวเข้าบ้านแล้วพอมาถึงบ้านปุ๊บแฟนดาก็บอกว่าเขาจะตัดหญ้าดาก็บอกนั้นดาจะเข้าสวนว่าดาจะไปรดน้ำผักและดาก็ จะเอาหญ้าที่เขาตัด ใส่ตามโคนของต้นไม้เพื่อจะได้ เพื่อให้ดินน่ะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะบางวันดาไม่มีเวลาที่จะรดน้ำให้ผักเลย แฟนดาก็สตาร์ทตัดหญ้าที่หน้าบ้านหลังจากนั้นก็มาตัดหลังบ้าน ดาชอบบรรยากาศแบบนี้มากคือดาอยากให้เขา มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ร่วมกันกับดาเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักเรื่องการปลูกผักไม่รู้จักอะไรเลยขนาดต้นไม้ที่เขารู้จักจริงๆที่ดาปลูกนะเขารู้จักแค่มะเขือเทศอย่างเดียวนอกนั้น เขาเกือบจะไม่รู้จักอาจจะมีพวกคะน้าเขารู้จักเพราะว่ามันมีขายอยู่บ้างแต่มันอาจจะไม่เหมือนกันกับ คะน้าที่บ้านเขาปลูก อย่างถั่วฝักยาวเนี่ย เขาไม่รู้จัก ส่วนมากของที่ดาปลูกมันจะเป็นของพื้นเพทาง เอเชียเขาจะไม่รู้จักเลย แบบโตขึ้นมานิดหน่อยอย่างเงี้ยดาถามเขาว่ารู้จักไหมอันนี้คืออะไรคือไม่รู้จักเลยอาจจะรู้จักตอนนู้นแหละค่ะตอนเป็นลูกแล้ว เขาถึงจะ ถึงบางอ้อว่าอ๋อแบบนี้เขาเรียกว่าลูกอะไร เนี่ยค่ะบรรยากาศแถวที่บ้านดาอยู่ อาจจะมองเห็นข้างๆบ้านนิดหน่อยนะคะแถวที่ดาอยู่เนี่ยแฟนดาบอกว่ามันเป็น เหมือนชุมชนที่คนที่อาศัยอยู่รายได้น้อยแต่ดาก็แปลกใจนะที่ดาอยู่เนี่ยมันใกล้กับโรงพยาบาล3แห่งแบบดาสามารถเดินไปได้เลยที่โรงพยาบาลแล้วก็ใกล้ไปรษณีย์ไม่ไกลกับสถานดับเพลิงไม่ไกลจากสถานีตำรวจแต่ที่นี่เป็นที่ที่คนมีรายได้น้อยอาศัยอยู่แฟนดาบอกว่าเพราะว่าเนื้อที่ของบ้านน่ะมันไม่ได้มาก คนที่รายได้ปานกลางเนี่ยก็จะซื้อแล้วก็อาศัยอยู่ส่วนคนที่รวยๆเขาก็จะออกไปแบบ อยู่ริมขอบนอกของเมืองเพราะแถวนั้นมันสามารถซื้อ เนื้อที่ได้กว้างๆและก็สร้างบ้านขนาดใหญ่ได้ดาก็เลยถึงบางอ้อดาบอก ถ้าเป็นเมืองไทยนะคนที่อยู่ในเมืองอยู่ใกล้ๆสถานที่อำนวยความสะดวกแบบเนี้ยมีรถเมล์ผ่านหน้าบ้านอย่างบ้านดาตอนเนี้ยที่นี่แหละจะแพง กลับกันกับที่นี่เลย คือคนละอย่างเลย นี่หลังจากตัดหญ้าอะไรเสร็จแล้วนะคะ แฟนดาเขาก็จะช่วยรดน้ำผักให้ ส่วนดาบอกเขาว่าเดี๋ยวดาจะไปขอดูผักก่อน เพราะดาเห็นว่ามันเริ่มมีผลผลิตออกมาแล้ว คือในหัวนี่ก็เริ่มมีเมนูแล้วว่าจะเอามันไปทำอะไร อันแรกนี้ก็คือฮาลาพิเนียลหรือว่าพริกชี้ฟ้าบ้านเราดีๆนี่แหละค่ะ รสชาติก็ประมาณเดียวกัน วันนี้ได้2ลูก ดาก็ไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อน ลูกกำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างที่2มะเขือ แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าซูกินีนะคะ มันเป็นแตง ตอนกินก็รสชาติก็คล้ายๆบวบวกแตงบวกด้วย ฟักทองอะไรประมาณนี้ค่ะ ดาจะเอามันไปแกงส้มแล้วก็จะเอาไปผัดด้วย วันนี้ได้หลายลูกเลยค่ะ แล้วก็ยังจะมี ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ไม่เยอะ เดี๋ยวจะเอาผักทั้งหมดเนี่ยรวมๆกัน แล้วก็เอาไปแกงผักแกงส้ม แกงเหลืองภาคใต้เรานะคะ แกงส้มผักรวม แล้วก็ได้แตงกวานิดหน่อย เดี๋ยวก็จะเอาไปทำผักนอกค่ะ ผักนอก ส่วนอันนี้เป็นใบ สาระแหน่ ใบสาระแหน่เนี้ยที่ดาปลูกเนี่ย อันเนี้ยมันทนทานกับ อากาศหนาวมาก ปีนี้ดาเริ่มปลูกปีแรก แล้วก็นี่ที่ดาอยากนำเสนอมากก็คือพริก อันเนี้ยที่ดาอยากได้มากที่สุด เพราะว่าดาจะเก็บไว้ทำเครื่องแกง ดาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดาจะเอาผักไปทำกับข้าวก่อน สวัสดีค่ะ